มาทำความสะอาดหน้ากันวันนี้ มีนักเรียนทักมา คุยกับมิ้มเรื่องส่วนตัวนักเรียนถามว่าเออนักเรียนคุยให้ฟังว่าเครียดเหมือนเอาเรื่องของคนอื่นมาใส่หัวเออแบบว่าคนนู้นพูดแบบนั้นคนนี้พูดแบบนี้คนนู้นว่าอย่างนั้นคนนี้ว่าอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยอืมเอาเรื่องพวกนี้มาใส่หัวจนนักเรียนต้องกินยาแบบจิตเวชอ่ะเออกินยาแบบควบคุมอารมณ์กินยาเอ่อกินยานอนหลับอะไรอย่างเงี้ยเออเขาทักมาคุยแล้วทีนี้เขาก็ระบายระบายให้ฟังมีเรื่องหลายเรื่องเยอะแยะเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องโดนโกงไม่ว่าจะเป็นเรื่องอยากย้ายบ้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องแบบเอ่อสังคมไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกค้างานสักไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรพวกเนี้ยคนนั้นว่าแบบนั้นคนนี้ว่าแบบนี้หลายอย่างไปหมดสิ่งที่มิมจะบอกไม่ใช่แค่นักเรียนคนนี้คนเดียวนะมิมจะบอกแบบทุกคนอะที่เป็นนักเรียนมิมอะสิ่งที่มิมจะบอกก็คือว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องอธิบายชีวิตเราให้กับใครฟังแล้วก็อย่าเอาเรื่องของคนอื่นมาใส่กระบาลตัวเองพูดให้ฟังอีกครั้งหนึ่งชัดๆนะเราไม่จำเป็นที่จะต้องอธิบายชีวิตเราให้ใครฟังไม่ต้องให้ใครมายอมรับเราไม่ต้องให้ใครมาเข้าใจอะไรทั้งนั้นแล้วก็อย่าเจอเอาชีวิตของคนอื่นมาใส่กระบาลเราเพราะอะไรรู้ไหมอันนี้มิมพูดแบบแรงๆพูดตรงๆเลยนะจริงๆด้วยความที่จริงใจที่สุดของความเป็นครูเลยนะเออมิมแบบต้องพูดตรงๆอ่ะเพราะว่าถ้ามัวมาพูดแบบคำศัพท์อ้อมค้อมหรือคำศัพท์เบาๆนักเรียนจะจะไม่รู้สึกแล้วจะไม่เข้าใจนะมิมจะพูดตรงๆเลยนะว่าเรื่องอะไรพวกนี้นะมันทำให้เราเป็นบ้าได้จริงๆมิมรู้ถ้าเรามัวเอาแต่เรื่องชาวบ้านที่เขาพูดไม่ว่าจะถึงเราถึงใครก็แล้วแต่ถ้าเรามัวแต่เอาเรื่องของชาวบ้านมาใส่กระบาลเราอะชีวิตเราอะมันจะไม่มีหาอะไรดีขึ้นเลยมิมจะพูดตรงๆเพราะว่าสมองคนเราอ่ะมันจะโฟกัสพันเรื่องพร้อมกันไม่ได้หรอกถ้าเรามัวแต่ไปโฟกัสเรื่องที่คนอื่นเขาด่าเราเขาว่าเราถ้ามัวแต่ไปโฟกัสแต่เรื่องหาเหวบ้าบออะไรพวกเนี้ยเราจะไม่มีสมองมาพัฒนาชีวิตเราลองคิดดูว่าถ้าวันหนึ่งสมมุติเราไปมัวแต่ไปฟังเรื่องป้าข้างบ้านหรืออีหาที่ไหนไม่รู้พูดแบบลินทาเราลับหลังอะสมมติว่าลินทาเราลับหลังเห็นว่าเราไปกับผู้ชายคนนั้นคนนี้แล้วก็ไปลินทาแล้วเราได้ยินแล้วเราก็เลยเอาเรื่องของเขาอะมาใส่ใจเราทีเนี้ยมันก็จะคิดวนเวียนวนเวียนทำไมป้าคนนั้นแม่งพูดแบบนั้นวะแล้วไอ้คนนี้มันพูดแบบนี้และไอ้คนนั้นมันพูดแบบนั้นแล้วคนนั้นเขาคิดถึงเราแบบนี้ก็คิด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 ทีนี้มันก็จะกระจายไปเรื่อยๆเว้ยมันจะคิดแบบเนี้ยไม่หยุดเว้ยเดี๋ยวสักพักนึงมันก็จะคิดเรื่องที่มันลบลงไปลบลงไปลบลงไปมันก็จะคิดแบบเนี้ยคิดแบบแล้วมันก็จะไม่จบง่ายๆนะเว้ยมันเหมือนเป็นโมเมนตัมอ่ะมันเหมือนแบบว่าพอเราคิดเรื่องนี้แล้วใช่ไหมเรื่องที่มันใกล้เคียงกันอ่ะแบบ vibe เขาเรียกว่าอะไรวะเอ่อพลังงานที่มันใกล้เคียงกันอ่ะมันก็จะมันก็จะวนอยู่แบบนั้นอ่ะมันก็จะคิดเรื่องที่มันลบลงไปลบลงไปเดี๋ยวก็จะไปคิดอาหาเหวอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะคิดลบลงไปเรื่อยๆใช่ไหม ทีเนี้ยและลองคิดดูว่าเราเสียเวลากับการคิดเรื่องพวกนี้ไปเท่าไหร่ บางคนเสียเวลาไปหนึ่งวัน บางคนเวลาไปหนึ่งเดือน บางคนเสียเวลาไปหนึ่งปี แล้วเชื่อไหมว่าบางคนเสียเวลาไปเป็นสิบ สิบปีกับการที่มีเข็มตอกอยู่ในใจสิบปีที่แล้ว ทุกวันนี้กูยังไม่ลืม ทุกวันนี้กูยังคิดถึงอีคนคนนั้นที่มันพูดแบบนี้กับกู ทุกวันนี้กูยังจะตามคิดจองล้างจองผลาญกูจะอะไรอย่างเงี้ย มันยังมีความคิดที่มันวนเวียนวนเวียนวนเวียนแบบเนี้ย แล้วลองคิดดูว่าชีวิตคนเราอ่ะมีแค่ สี่พัน สัปดาห์ที่เราอยู่บนโลกนี้ได้ค่าเฉลี่ยนะ คือเราอยู่บนโลกนี้ค่าเฉลี่ยของมนุษย์อ่ะ สี่พัน สัปดาห์ และลองคิดดูว่าถ้าเราเสียเวลาของเราให้กับคนอื่นไป หนึ่งวัน สองวัน หนึ่งปี สองปีอะไรก็แล้วแต่ นั่นเท่ากับว่าชีวิตเราอ่ะเรายื่นเวลาของชีวิตเราไปให้คนอื่น แล้วลองคิดดูว่าคนที่เข้ามาพูดแบบนี้กับเราอ่ะจะไม่ใช่คนเดียว มันจะมีอีกเยอะแยะมากมายตั้งแต่วันที่เราเกิดจนวันที่เราตายอ่ะมันจะมีคนแบบนี้เข้ามาในชีวิตเราตลอดตลอดตลอด มันจะไม่มีแต่แบบเรื่องที่ดีหรอก มันจะไม่มีแต่แบบทุกคนเข้ามาประเคนให้เราอะไรให้เรา มันจะไม่มี มันจะมีแต่แบบคนที่เข้ามาดีบ้างร้ายบ้างดีบ้างร้ายบ้างเหี้ยบ้างแย่บ้างอะไรเงี้ย มันก็จะเข้ามาแบบว่าวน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 กันไปเรื่อยๆ ชีวิตคนเรามันก็จะเป็นแบบเนี้ยวนลูปไปเรื่อยๆ แล้วต้องคิดดูว่าถ้าเราคิดถึงอีบ้าคนนึงสักพักนึงผ่านไปหนึ่งปีเราก็จะคิดถึงอีกคนนึง มันก็จะคิดไปเรื่อยๆคิดไปเรื่อยๆคิดไปเรื่อยๆ แล้วคิดดูว่าชีวิตเราจะตกต่ำขนาดไหน คิดแต่เรื่องแย่ๆ คิดแต่คนแย่ๆ และลองคิดดูถ้าเราเป็นคนทำธุรกิจอย่างเช่นถ้าเราเป็นช่างสักอย่างเงี้ย เอาเวลามาคิดเรื่องบ้าๆบอๆพวกนั้นน่ะ เอาไปคิดโปรโมชั่นให้ลูกค้าดีกว่าเปล่า เออ ลองคิดดูว่าลูกค้าที่เขาเข้ามาหาเราอ่ะ เขาอ่ะตั้งใจจะมาสักกับเราอ่ะ เขาอ่ะติดตามเรามาตั้งนานแล้วอ่ะ เขารู้สึกว่าเออไว้ใจเราอ่ะ ทำไมเราไม่เอาเวลาตรงนั้นน่ะไปคิดแบบพัฒนาฝีมือให้คนที่เขาไว้ใจมาสักกับเรา เพื่อให้เขาแบบได้รอยสักสวยๆในสิ่งที่เขาแบบตัดสินใจให้เขารู้สึกว่าเขาตัดสินใจไม่ผิดอะไรอย่างเงี้ย เออทำไมเราไม่เอาเวลาไปทำสิ่งดีๆเพื่อคนที่เขาเชื่อในตัวเรา เพื่อที่คนเขามั่นใจในตัวเรา เพื่อที่เราจะพัฒนาชีวิตเรามากขึ้น เพราะว่าการที่เราพัฒนาอะไรพวกนี้มันก็ไม่ใช่ว่าเป็นข้อดีแค่กับลูกค้า มันก็เป็นข้อดีกับเราด้วย เพราะว่าเราก็จะได้พัฒนาฝีมือเรา เราก็จะได้เงินเยอะขึ้น เราก็จะทำให้ชีวิตเรามันดีขึ้น พ่อแม่ลูกเราก็จะสบายขึ้น จากที่ตอนแรกกินอยู่อดๆอยากๆ กินแกงถุงหนึ่งครอบครัวหนึ่งสามคน อ่า เราอาจจะแบบพาลูกไปกิน เอ่อ บุฟเฟ่ที่ตึกใบหยกได้บ่อยขึ้น อ่า พาลูกไปเที่ยวญี่ปุ่นเกาหลี เที่ยวต่างประเทศ เที่ยวเชียงวงเชียงใหม่ เที่ยวที่ดีๆที่เราไม่เคยไป ทำให้รู้สึกว่าตอนเด็กๆเราอยากได้อะไร ก็ให้สิ่งนั้นกับลูกเราได้อะ เอาเวลาบ้าๆบอๆที่ไปคิดเรื่องคนอื่นอะ เอามาทำตรงนี้ไม่ดีกว่าหรอ คลิปนี้มิ้มอาจจะพูดแรงนะ มิมบอกตรงๆว่าพอมิมได้คุยกับนักเรียนแล้ว นักเรียนมีความที่รู้สึกแบบว่าคนนั้นเป็นแบบนั้นคนนี้ว่าแบบนี้คนนู้นเขาพูดแบบนู้นจนแบบว่านักเรียนแบบเข้าโรงพยาบาลบ้า เออ มิมก็เลยจะต้องพูดตรงๆ มิมรู้ว่านักเรียนถ้ามาฟังคลิปนี้ก็อาจจะรับไม่ได้หรอกว่าเออทำไมมิมพูดแรงขนาดนี้ใช่ไหม แต่ว่ามิมจะบอกตรงๆด้วยความจริงใจที่สุด อาจจะไม่ได้มองว่าเป็นครูก็ได้ อาจจะมองว่าเป็นพี่สาวคนนึงก็ได้ มิมปีนี้อายุ สามสิบเอ็ด ซึ่งมิมก็ค่อนข้างที่จะผ่านชีวิตที่มันโชกโชนมามากๆ หนีออกจากบ้าน นอนข้างถนน ไม่มีข้าวกินเป็นอาทิตย์เป็นเดือนอะไรอย่างเงี้ย โอ๊ย สารพัดอะที่ชีวิตมิมผ่านมาเยอะมากกว่าที่ทุกคนคิดอีก มิมก็ผ่านมาแล้ว มิมก็อยากจะบอกตรงๆกับนักเรียนมิมทุกคนว่าอย่าเอาเวลาที่คนอื่นเขามาพูดถึงเรา เขามาอะไร ลินทา เขาเอามาแซะเรา เขามาอะไรอย่างเงี้ย อย่าเอาเวลาตรงนั้นน่ะไปให้กับคนที่ไม่สมควรจะได้รับ ชีวิตคนเรามีแค่ สี่พัน สัปดาห์ ใช้ สี่พัน สัปดาห์นั้นให้มันคุ้มค่า คนเราเกิดมาแล้วควรจะมีความสุข ตั้งเป้าหมาย ทำเป้าหมายนั้นให้มันเป็นจริง อย่าคิดเรื่องที่มันผิดพลาดไปแล้วซ้ำๆซ้ำๆ เพราะมิมรู้ มิมก็เคยเป็นมีเรื่องผิดพลาดอะไรเยอะแยะมากมายในชีวิต มิมก็เคยคิดวนซ้ำๆซ้ำๆเป็นปีสองปีสามปี มิมก็คิดวนซ้ำๆซ้ำๆแบบนั้น แล้วก็ว่าตัวเองโทษตัวเองรู้สึกผิดกับตัวเองแบบแย่ทุกข์อะไรอย่างเงี้ยไปหมดแบบเยอะแยะไปหมด จนพอมิมผ่านมันมาได้ มิมรู้เลยว่าสิ่งที่เราคิดวนเวียนอยู่ในหัว มันอยู่แค่ในหัวเราเองจริงๆนะเว้ย คนที่เรากำลังคิดถึงเขาสมมติว่าเรารู้สึกผิดกับคนคนนึงใช่ไหม คนคนนั้นอ่ะเขาจำเรื่องนั้นไม่ได้แล้วนะเว้ย เผลอๆอ่ะเขาอาจจะลืมสิ่งสิ่งนั้นไปแล้ว บางทีเราอาจจะสมมติว่าเราพูดไม่ดีกับคนคนนึง อย่างเช่น สมมติว่ามิมอาจจะพูดคำว่าอีควายอ่ะสมมติว่ามิมพูดว่าอีควายกับคนคนนึงไป แล้วมิมก็แบบขอโทษเขาขอโทษขอโทษขอโทษ เออมิมพูดแบบมิมไม่ได้ตั้งใจจะพูดแบบนั้น มิมก็ขอโทษขอโทษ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 ขอโทษไปแล้วประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย รอบ แต่ว่ามิมก็ยังรู้สึกผิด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  มิมก็รู้สึกผิดกับคนคนนั้นอะมาก สมมุติ ยี่สิบ ปี พูดคำนั้นตั้งแต่ป หก จนตอนนี้ผ่านมา ยี่สิบ ปีแล้วมิมอายุ สี่สิบอะสมมุตินะ มิมก็ยังคิดทบทวนเรื่องเรื่องนั้นซ้ำๆแล้วมิมก็รู้สึกผิดว่าเฮ้ยวันนั้นกูไม่น่าพูดคำว่าอีควายกับคนนี้ไปเลย แล้วลองคิดดูว่าไอ้เรื่องอันเนี้ยที่มันเจาะอยู่ในหัวเราเนี่ยความรู้สึกผิดของเราที่เราคิดเดิมๆซ้ำๆเดิมๆซ้ำๆเดิมๆซ้ำๆอ่ะเราสามารถแก้มันได้เลยไหมถ้าเราแก้มันได้เราทักไปบอกเพื่อนเลยว่าขอโทษที่วันนั้นพูดแบบนั้นแล้วจบตัดจบในสิ่งที่เรารู้สึกให้มันตัดจบไปเลยต้องตัดบทตัวเองเพราะการคิดวนๆซ้ำๆในสมองเราบางทีอ่ะคนคนนั้นน่ะเขาจำไม่ได้แล้วนะเว้ยเราจะคิดวนบ้าๆบอๆอยู่คนเดียวแบบนั้นไปทั้งชีวิตหรอชีวิตคนเรามันก็มีแค่ สี่พัน สัปดาห์ ถ้าเรามัวแต่คิดแต่เรื่องพวกนี้ลองคิดดูว่าเราจะเสียเวลาในการมีความสุขไปมากขนาดไหนในชีวิตของเราอ่ะก็ลองเอาไปปรับใช้ดูมิ้มหวังว่าคลิปนี้จะทำให้ใครหลายๆคนได้ตระหนักกับตัวเองถ้ามีใครที่มาพูดด่าว่าเราอะไรแบบพูดไปเรื่อยอ่ะเออไม่ใช่แบบว่าเขาตำหนิเพื่อก่อแต่เขาแบบพูดไปเรื่อยอย่างเช่นสมมุติว่าเขาพูดว่าเอออีโง่เขาสมมติว่าเขาด่าคุณว่าอีโง่เอ้ยอีโง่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 อีคนนู้นก็พูดอีโง่อีคนนี้ก็พูดอีควายพูดพูดด่าเราถมถุยเราอะไรเงี้ยสิ่งที่มิมจะแนะนำสองสิ่งสิ่งแรกง่ายมากคือว่าไม่ต้องไปสนใจแล้วตัดคนพวกนั้นออกไปจากชีวิตตัดก็คือตัดออกไปเลยห้ามสุงสิงห้ามเจอห้ามทักห้ามอะไรไปเลยแต่ถ้าเรารู้สึกว่าข้อนี้เราทำไม่ได้เพราะยังไงเราก็ต้องเจอกับคนพวกนี้อาจจะอยู่บ้านเดียวกันอาจจะอยู่บ้านละแวกเดียวกันอาจจะต้องคุยกันบ่อยหรืออะไรก็แล้วแต่ข้อที่สองคือย้ายบ้านออกไปเลยมิมพูดจริงๆนะย้ายสถานที่ที่อยู่ไปเลยเพราะการที่เราอยู่ในสังคมที่พลังงานต่ำมากๆอ่ะมันยากนะเว้ยที่เราจะเปลี่ยนชีวิตตัวเองอ่ะมันเหมือนที่เราจะต้องต่อสู้กับทั้งตัวเองแล้วก็กับทั้งคนอื่นด้วยแล้วลองมองกลับกันว่าถ้าสมมติว่าเราอยู่ในสังคมคนที่แบบว่าเหมือนเหมือนกันให้กำลังใจกันสมมุติอ่ะเรากำลังเป็นคนฝึกสักอย่างเงี้ยแล้วเราสังคมคนรอบข้างก็จะแบบพูดว่าอุ๊ยอีพวกเนี้ยทำไม่ได้หรอกอีเนี่ยทำไม่ได้หรอกมึงโง่ขนาดเนี้ยมึงทำอะไรไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราได้ยินแบบเนี้ยซ้ำๆๆๆอ่ะเราก็เขวนะเว้ยเราก็รู้สึกแบบว่าเออเนาะกูก็ไม่น่าจะทำได้อะไรอย่างเงี้ยเออแต่ถ้าเราได้ยินบ่อยๆว่าเฮ้ยทำได้ขนาดนี้แล้วหรอเก่งจังทั้งๆที่มันเป็นแบบเดิมภาพเดิมเหมือนกันเลยนะแต่ถ้ามีคนมาบอกว่าเฮ้ยได้ขนาดนี้แล้วหรอเฮ้ยดีเลยอ่ะเก่งจังเลยแบบให้กำลังใจเราให้คำแนะนำเฮ้ยลองไปดูคลิปคนนั้นสิลองไปดูคนนี้ที่เขาสอนสิอะไรเงี้ยให้กำลังใจเราแบบเนี้ยความรู้สึกของคนสองแบบเนี้ยต่างกันเลยนะคนแรกที่อยู่ในสังคมที่มันแบบไม่ได้ไม่ได้เป็นไปตามทางที่เราต้องการเราจะเหนื่อยมากๆเว้ยแต่ถ้าเราอยู่ถูกที่ถูกทางอ่ะเราจะสบายใจมากอันเนี้ยเรื่องจริงนักเรียนมิมอ่ะหลายๆคนที่อยู่ในคอร์สเรียนออนไลน์ของมิมอ่ะส่วนใหญ่อ่ะที่เขาแบบสำเร็จได้อะเป็นช่างสักได้จริงจังเต็มตัวเปิดร้านได้อะไรพวกเนี้ยส่วนหนึ่งมันก็ไม่ได้อยู่แค่ในบทเรียนนะเว้ยการสอนเทคนิคบทเรียนอะไรพวกเนี้ยมันคือมันต้องมีอยู่แหละแต่อีกอย่างหนึ่งที่มันสำคัญมากๆเลยคือว่ามิมอาจจะเป็นคนที่ให้กำลังใจคนมากเออมิมจะเป็นคนที่ให้กำลังใจนักเรียนทุกคนมากถ้าใครที่แบบเรียนกับมิมนะจะรู้เลยพอนักเรียนทักมาส่งการบ้านหรือส่งผลงานหรือทักมาคุยอะไรเงี้ยมิมจะให้กำลังใจนักเรียนทุกคนแต่ไม่ได้ให้กำลังใจแบบอวยนะเว้ยมิมก็จะพูดตรงๆว่านี้มันเป็นแบบนี้ถ้านักเรียนเป็นแบบนี้ทำแบบนี้แก้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเออมิมก็แต่ว่ามิมจะพูดไปในแบบว่าพลังงานที่ดีอ่ะคือเรื่องอะไรพวกนี้สำคัญมากแล้วมิมรู้ว่าอะไรพวกนี้มันทำให้นักเรียนอ่ะไปต่อได้ถ้ามิมพูดถมถุยด่านักเรียนแบบไม่ให้กำลังใจไม่อะไรอย่างเงี้ยมิมเชื่อเลยว่า น้อยคนที่จะสำเร็จได้จริงๆ เพราะว่ากำลังใจสำคัญมาก มันไม่ใช่แค่เรื่องเทคนิคนะเว้ย เรื่อง mindset เรื่องกำลังใจเนี่ยสำคัญมากๆ มิมตอนที่แบบไปเรียนวาดรูป ไปเรียนนู่นเรียนนี่มา แล้วครูเขาแบบว่าบอกว่า เออ วันนี้พัฒนาเพิ่มขึ้นกว่าเมื่อวานนะ ครูเขาพูดแค่นี้นะเว้ย มิมรู้สึกเหมือนแบบตัวเองแบบกูทำได้แน่นอน กูทำได้ กูยังไงกูก็ต้องทำได้ แต่ถ้าครูเขาพูดตรงข้ามกัน อย่างเช่นแบบเขาไม่ได้บอกว่าพัฒนาขึ้น แต่เขาบอกว่าทำไมโง่กว่าวันแรกที่เข้ามาเรียนอีก เออ ถ้าเขาบอกอย่างเงี้ย กูก็เลิกเรียน <laughs> กูก็เลิกเรียนเลยอ่ะ มันเหมือนแบบว่า เออ เรื่องอะไรพวกนี้มันก็สำคัญมากๆ ฉะนั้นถ้าใครที่ไม่ได้เรียนอยู่ในคอร์สมิม มิมก็ยังสนับสนุนให้คุณให้กำลังใจตัวเอง ต่อให้ไม่มีใครเชื่อมั่นในตัวคุณ ต่อให้โลกทั้งโลกแม่งจะโหดร้าย ต่อให้เราจะเจอคนที่ด่าถมถุยเราขนาดไหน คนหนึ่งที่เราจะต้องเชื่อมั่น เราจะต้องให้กำลังใจเลยคือตัวเราเอง เราจะต้องให้กำลังใจตัวเราเองก่อน อย่ารอกำลังใจจากคนอื่น เราจะต้องมุ่งมั่นและให้กำลังใจตัวเราเอง ถ้าไม่มีใครชม ชมตัวเอง ถ้าคนทั้งโลกมันโหดร้ายกับเรา อาจจะไม่มีใครสนับสนุนเราเลย ไม่ต้องไปสนใจ ไม่ต้องไปฟัง เพราะวันที่คุณสำเร็จแล้วอ่ะ คนพวกนั้นอ่ะจะเดินเข้ามาแล้วปรบมือให้กับคุณ แล้วถามคุณว่าเปิดคอร์สสอนไหมอยากเรียนด้วย อันนี้เรื่องจริง